สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเช็ครีโมทพัดลมนะครับ คือปุ่ม on speed เนี่ย ผมใช้แล้วมันไม่ติด กดแล้วมันไม่ติด วิธีการตรวจเช็คก็คือเอากล้องนี่นะครับ ไปถ่ายที่ แอล อี ดี นี้นะครับ หลอด แอล อี ดี ที่หลอดนี้เป็นหลอดที่ส่งสัญญาณนะครับ ไปยังพัดลมที่เป็นเครื่องรับนะครับ ถ้าเกิดว่ากดแล้วไฟติดแสดงว่าถ่านไม่หมดแล้วก็ปุ่มใช้ได้นะครับ ลองกดปุ่ม timer ก็นี่ครับเห็นไหมครับ มีไฟสีม่วงนี่นะครับแสดงว่าปุ่มใช้ได้ ปุ่ม timer ใช้ได้ ลองปุ่ม Natural ดู อ่า มีไฟนะครับ ใช้ได้ ปุ่มนี้ใช้ได้ ปุ่มสวิง กดปุ่มสวิงดู อ่า ปุ่มสวิงก็มีไฟนะครับ ปุ่ม off อ่า ปุ่ม off ก็มีไฟนะครับ แต่ลองปุ่ม on speed ที่มีปัญหาที่ผมเปิดพัดลมไม่ได้นะครับ กดกี่ครั้งก็ไม่ติดนะครับเนี่ย แสดงว่ามีปัญหาที่ปุ่ม on speed นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอด มาทำความสะอาดที่ปุ่ม on speed ดูนะครับ เพราะว่าผมเปิดไปเนี่ย ก็ไม่ติดนะครับ เพราะปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิดพัดลม แล้วก็เป็นปุ่มปรับระดับความแรงพัดลม เดี๋ยวลองถอดมาดูกันนะครับ เดี๋ยวลองถอดดูนะครับ นี่ครับ ถอดมาแล้วก็ลองซูมดูนะครับ จะเห็นว่าจะมีคราบน้ำที่ปุ่ม on speed นะครับ ปุ่มอื่นๆไม่มีนะครับ ปุ่มสวิง ปุ่ม natural ไม่มี มีคราบน้ำที่ปุ่ม on speed นะครับ เป็นคราบน้ำอะไรไม่รู้ครับ อาจจะเป็นความชื้นอะไรสักอย่างหนึ่งใช้คัตเตอร์บัตเช็ดนะครับ เช็ดคราบออก เช็ดทุกอันเลยก็ได้ครับ เช็ดเผื่อไปด้วย ทำความสะอาด อันนี้เป็น ลายวงจรที่เป็นปุ่ม เวลากดปุ่ม ลายวงจรก็จะ ทำงานนะครับ เป็นเหมือนสวิตช์เปิดปิดนะครับ เป็นปุ่มสวิตช์คล้ายๆสวิตช์ อันนี้ก็เป็นปุ่มทุกอย่างเช็ดด้วยนะครับ เช็ดทำความสะอาด ใช้เพียงแค่ cotton bud นะครับ cotton bud เปล่าๆเช็ดทำความสะอาด ลองประกอบ ดูนะครับ แล้วก็ลอง ลอง test ดูนะครับ test on speed นะครับ ลอง test ดูมีไฟไหม ฮะ มีไฟแล้วเห็นไหมครับ เนี่ย ใช้ได้นะครับ มีไฟแล้ว โอเค มาลอง test ดูนะครับ ปุ่ม on speed อ่า ใช้ได้แล้วนะครับ ปุ่มสวิง อ่า ปุ่ม on speed ปรับระดับความเร็ว ก็ใช้ได้ครับ ปุ่มปิด โอเค ใช้ได้แล้วนะครับ เปิดใหม่ เปิดใหม่ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ตั้งเวลา timer ก็ใช้ได้ครับ โอเค ปิด โอเค เปิด โอเค ใช้ได้แล้วนะครับ ปุ่มเปิดใช้คล่องเลย ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ